ลุงศักดิ์เป็นคนขับรถผู้บริหารที่ขึ้นชื่อเรื่องความตรงต่อเวลาความสะอาดของรถ และความสุภาพแม้จะมีปัญหาครอบครัวทั้งลูกที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย และภรรยาที่ป่วยแต่ลุงศักดิ์ไม่เคยเอาปัญหาส่วนตัวมารบกวนงานเลย วันหนึ่งขณะขับรถพาคุณปริ้นไปประชุมสำคัญลุงศักดิ์ได้รับโทรศัพท์ว่าภรรยาเป็นลมที่บ้าน แต่เขากลับเลือกที่จะไม่หยุดรถ เพราะรู้ว่าการประชุมครั้งนี้สำคัญกับบริษัท หลังจากจบงานคุณปริ้นแสดงท่าทีไม่พอใจที่รู้ว่าคนขับแอบรับโทรศัพท์ระหว่างขับรถ จึงตำหนิว่าอย่าคิดเอาปัญหาส่วนตัวมาทำให้บริษัทเสียหาย วันต่อมาคุณปริ้นบังเอิญเห็นลุงศักดิ์นั่งรอคิวที่โรงพยาบาลกับภรรยา และได้ยินบทสนทนาของลุงกับหมอว่าผมไม่กล้าหยุดงานครับ ผมกลัวลูกไม่มีเงินเรียน เมื่อรู้ความจริงคุณปริ้นรู้สึกผิด และกลับมาทบทวนมุมมองของตนก่อนจะขอโทษ และเสนอให้บริษัทช่วยค่ารักษาพยาบาลบางส่วนพร้อมเลื่อนตำแหน่งลุงศักดิ์เป็นหัวหน้าพนักงานขับรถ ข้อคิด คนทำงานอาจไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คนที่มีความรับผิดชอบซื่อสัตย์และเสียสละคือคนที่มีค่าที่สุดในองค์กร